สวัสดีครับ วันนี้เรามาเที่ยวนครนายกกันนะครับ ตอนนี้อยากจะบอกว่าที่เขื่อนขุนด่านสวยมากครับ บรรยากาศดีๆ น้ำเนี่ยเต็มเขื่อนเลยนะครับ ช่วงเข้าปลายฝนต้นหนาวแบบนี้น่ามาเที่ยวมากๆ มาขับรถกินลมชมวิวสันเขื่อนกัน หลังจากเที่ยวเสร็จแล้วก็มาหาข้าวกินกันนะครับ ใครที่มานครนายกอยากจะหาร้านอาหารอร่อยๆ เรามีร้านแนะนำชื่อร้านครัวสาริกานะครับ อยู่ก่อนถึงวังตะไคร้หนึ่งกิโล แล้วก็ห่างจากเขื่อนขุนด่านปราการชนเนี่ยสามกิโลนะครับ หลายคนก็แนะนำร้านนี้ครับ ร้านเปิดมาเจ็ดปีแล้วนะครับ มีทั้งอาหารแล้วก็มีรีสอร์ทด้วยครับ บรรยากาศดีติดริมเขา แล้วก็ตัวร้านเนี่ยมีที่นั่งหลายโซนนะครับ มีทั้งด้านนอก มีด้านในห้องแอร์ แล้วก็มีห้องจัดเลี้ยงขนาดใหญ่หลายห้อง ตอนเย็นมีดนตรีสดนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นร้านประจำของคนท้องถิ่น แล้วก็คนต่างถิ่นที่มาเที่ยวส่วนใหญ่ก็จะมาร้านนี้กันนะครับ ส่วนเมนูอาหารก็เป็นอาหารไทยสไตล์พื้นบ้านรสจัด มีอาหารป่า ปลาแม่น้ำ ปลาเขื่อนนะครับ มีส้มตำ กุ้งเผา ปลาเผาสดๆ อย่างปลาเผาที่นี่ขายดีมากครับ ต้องใช้ปลาเป็นเท่านั้นเลยนะครับ น้ำหนัก หนึ่งกิโลขึ้นไป เอามาคลุกเกลือแล้วก็ย่างบนเตาถ่าน อาจจะใช้เวลานิดนึงแต่คุ้มค่าการรอคอยครับ ปลาช่อนเผาเกลือตัวละ สามร้อยเก้าสิบ บาท ที่นี่เนี่ยจะเสิร์ฟกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็สะเดาน้ำปลาหวานซึ่งเข้ากันมากครับ สะเดามีรสขมแต่ว่ามีสรรพคุณเป็นยา คนโบราณก็เลยต้องหาวิธีลดทอนความขมให้มัน ก็เลยจับคู่กับน้ำปลาหวานแล้วก็มีปลาย่างแบบนี้ครับ สุดยอดภูมิปัญญาของคนไทยเลยครับแล้วก็มีกุ้งเผานะครับ จะใช้กุ้งสดจากบ่อเลยเหมือนกัน กุ้งตัวไม่ใหญ่มากแต่รับรองความสดเนื้อแน่น เผาเตาถ่านจนหอมเลยนะครับ เปลือกจะไหม้นิดๆเป็นเสน่ห์ของกุ้งเผา ราคาโลละแปดร้อยบาทนะครับ แล้วก็ที่อยากแนะนำอีกอย่างหนึ่งคือเขียวหวานเนื้อปลากรายผัดแห้งครับ สองร้อยยี่สิบ บาท เป็นเนื้อปลากรายขูดแท้ๆ ปั้นทำเป็นลูกชิ้น แล้วก็ทำแกงเขียวหวานผัดแห้ง ที่เน้นความหอมสดใหม่ของพริกแกงเขียวหวานนะครับ ที่ทางร้านตำเองทุกวัน เคี่ยวกับกะทิสด ใส่มะเขือเปราะ มะเขือพวง ปิดท้ายด้วยใบโหระพานะครับ ลูกชิ้นปลาเคี้ยวหนึบหนับ น้ำแกงอร่อยสุดยอดเลยครับเมนูต่อมาเป็นแกงป่ากบครับ อาหารป่ารสร้อนแรงเข้มข้นด้วยพริกแกงป่า แล้วก็พืชผักสมุนไพรที่ใส่มาแบบจัดเต็ม ทั้งกระเพรา ยี่หร่า กระชาย ใบมะกรูด เสิร์ฟในหม้อไฟร้อนระอุ กินแล้วเหงื่อตกแน่นอนนะครับ แล้วก็จานนี้ที่ร้านบอกว่าขายดีมาก ซี่โครงหมูสับผัดเผ็ดใบยี่หร่า สองร้อย บาทครับ ซี่โครงอ่อนหมูนะครับ ที่มีทั้งเนื้อมีกระดูกอ่อน สับละเอียดผัดกับพริกแกงที่ออกทางใต้นิดๆนะครับ ผัดคั่วแห้งๆ เติมความจัดจ้านด้วยกระเทียมสด พริกลูกโดด แล้วก็พริกไทยสด และใบยี่หร่านะครับ จานนี้อร่อยมาก รสจัดเลยนะครับ มีความเผ็ดหอมที่ซับซ้อน กินกับข้าวก็ได้หรือเป็นกับแกล้มก็ดีเลยทีเดียวครับ ดับความเผ็ดด้วยไข่ตุ๋นทะเล สองร้อยห้าสิบ บาท ไข่ตุ๋นหม้อไฟเสิร์ฟร้อนๆ ฟูล้นเต็มหม้อเลยนะครับ โรยหน้าด้วยกุ้งปลาหมึกชิ้นโต ไข่ตุ๋นเนื้อฟูนุ่มดีแต่ระวังร้อนนิดนึงนะครับมาเผ็ดกันต่อด้วยเก้งผัดเผ็ด สองร้อยห้าสิบ บาท เนื้อเก้งเนี่ยหลายคนยังไม่เคยลอง แต่ถ้าได้ลองแล้วต้องมีครั้งที่สองที่สามแน่นอน เพราะเนื้อนุ่มมากนะครับ แล้วก็ไม่มีกลิ่นสาบใดๆเลย ร้านนี้เอามาทำผัดเผ็ดใส่กระชายกับใบโหระพา อาหารที่นี่ไม่หวานนะครับ ก็เป็นรสชาติของอาหารป่าสไตล์พื้นบ้านอยู่แล้วนะครับปลาแม่น้ำก็มีหลายอย่างครับ หม้อนี้เป็นต้มยำปลาคังน้ำใส สองร้อยเก้าสิบ บาท เปรี้ยวแซ่บรสจัดหอมมะนาวนะครับ ปลาก็สดใช้ได้เลย แล้วก็มีสันคอหมู อันนี้พี่เจ้าของร้านแนะนำนะครับ บอกว่าขายดีนะครับ เป็นสันคอหมักย่างเสิร์ฟในกระทะร้อน เสิร์ฟแบบสเต็กนะครับ อันนี้นุ่มมากครับ หมักเข้าเนื้อดี ราคา สองร้ ร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็เมนูนี้เหมือนจะธรรมดาแต่ไม่ธรรมดานะ กระเทียมโทนดองผัดไข่ครับ หนึ่งร้อยหกสิบ บาท นึกถึงร้านข้าวต้มเลยนะครับ จะว่าไปร้านข้าวต้มก็ไม่ค่อยมีนะเมนูนี้ มันเรียบง่ายแต่อร่อยอย่าบอกใครเลยละครับ อาศัยรสชาติความหวานกรอบของกระเทียมดองเป็นตัวชูโรงเท่านั้นเอง แล้วก็จะมีผัดวุ้นเส้นชะอมกุ้ง สองร้อย บาทนะครับ มีปลารากกล้วยทอดกรอบจานนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท กรอบกินเพลินได้ทั้งตัวเลย ส่วนส้มตำที่นี่ก็เด็ดครับ เพราะปลาร้าทำเอง ปูก็ดองเองนะครับ จานนี้เป็นตำไหลบัวสตอปูปลาร้ากุ้งสด สองร้อย บาท แล้วก็มีตำหลวงพระบางนะครับ ใส่ปลาร้าใส่กะปิ เส้นมะละกอจะเป็นแบนกรอบๆนะครับ จานนี้ แปดสิบ บาท ร้านครัวสาริกาเปิดทุกวันตั้งแต่ สิบ โมงถึง สี่ ทุ่ม ใครมาเที่ยวนครนายกอยากหาร้านอาหารอร่อยๆแบบไม่ผิดหวังแนะนำร้านนี้เลยนะครับ แล้วก็ช่วงนี้อากาศดีน้ำตกสวยเขื่อนสวยมาเที่ยวนครนายกกันเยอะๆครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ